Hug ก็คือกอดนะคะ Walk เดิน Run วิ่ง Sit นั่ง Stand ยืน Yawn แปลว่าหาว Sleep นอน หน้านี้ก็จะเป็นกริยาท่าทางต่างๆ ที่เด็กๆจะได้ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะคะ รวมคำศัพท์ไว้ถึง ห้าพัน คำศัพท์เลยค่ะ แล้วเขายังแบ่งไว้เป็นหมวดหมู่ด้วยนะคะ อย่างเช่นงานอดิเรก หน้านี้ก็จะเกี่ยวกับความรู้สึกนะคะ Surprised ประหลาดใจ Glad ดีใจ Pets ก็คือสัตว์เลี้ยงนะคะ มี puppy มี rabbit นะคะ Bathroom นะคะก็คือห้องน้ำนะคะ Bathtub ก็คืออ่างอาบน้ำนี่ก็จะรวมคำศัพท์เกี่ยวกับในห้องน้ำนะคะ ซึ่งเล่มนี้เล่มใหญ่มากเลยค่ะ แล้วก็หนาแบบนี้เลยนะคะ รวมคำศัพท์ไว้ถึง ห้าพัน คำศัพท์เลยค่ะ แล้วที่สำคัญคือราคาไม่แพงด้วย ใครมีปากกาพูดได้นะคะ ก็สามารถใช้ได้ค่ะ แต่ว่าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าในนี้เขาจะมีคำอ่านไทยให้ทุกคำเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราสามารถอ่านเองได้ง่ายๆเลยนะคะ อย่างเช่น spoon spoon แปลว่าช้อน fork fork ก็คือส้อมนะคะ ใครสนใจหนังสือเล่มนี้นะคะ รวมคำศัพท์สำหรับเด็กๆเนี่ย เดี๋ยวแม่ส้มจะทิ้งพิกัดไว้ให้ที่ตะกร้านะคะ เล่มนี้เล่มใหญ่แล้วก็คุ้มมากเลยค่ะ